เห็นโตเกียว อยากเสียกว่าหนังเอวี นี่เหรอเจ้าพ่อมาเฟียรอยตีนตะเข็บคู่วางคิ้วหนาดวงตาอาฆาตพลังอำมหิตปากบางหูหลิมหน้าดำปิดปีโงเฮงฆาตกรชัดๆ
ไอ้ฝ่ายที่หน้าดำนี่กูแปะสาหร่ายมาร์กหน้า
เจ้าพ่อรักความงาม
กูฉีดโบท็อกซ์ด้วย
ถอกแล้วยังเหี่ยวขนาดนี้เหรอ
แก๊งนักสืบสุดป่วน comeback ระดับ big 3 ชั่วโมงหลังได้บัตรเชิญจาก Noda Hiroshi คิวปล่อยข่าวคดีโหดลงเว็บอาชญากรรมอ่ะ
คดีลับลับจนลึกขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอมั้งกูว่า
คิวฝากทักทายพวกแก
คิวเจ้าแห่งปริศนาปรากฏตัว แกเป็นใครเนี่ยเรารู้จักฉันได้ยังไงกันน่ะ
ลึกลับไร้ร่องรอยอยู่ในหลืบ
คดีเนี้ยถ้าแม้แต่เราสองคนยังไขไม่ได้
งั้นก็ต้องมีคนที่สามอย่างฉันมาช่วยไข
ถ้างั้นแกสองคนไปจองม่านรูดแล้วไขกันให้ไข่ติดปากเลยไหม
งานนี้พบนักสืบเห็ดหลินจือจากจีนนักสืบเห็ดหูหนูจากไทยและนักสืบเห็ดชิตาเกะจากญี่ปุ่น
ทับหลังจัดเต็มตุ้ย
มึงจัดเต็มตุ้ยกูก็ลุยเต็มตีน
เขียนบทและกำกับโดยเฉินซือเฉินเกมเปิดแล้วสินะ
เปิดแล้วเหรอกูไม่รู้สึกเลย
ตีให้แม่งรู้สึกดิ
กูรู้สึกแล้ว ตอนนี้รู้สึกบันเทิงใจ
โตเกียว
เตรียมสนุกพ่อ
แจกที่แจกที่แจกแก๊งม่วนป่วนโตเกียว3
แม่เอาจักรยานเด็กน้อยมา
สนุกสุดๆรับตรุษจีนและแล้วเราก็ได้เจอกันนะคิวเริ่ม 11 กุมภาพันธ์ 64 ปีนี้สนุกบวกวาเลนไทน์ไปด้วยนะ